ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮง พาม่วนครับผมเนาะวันนี้พาเดินทางมาตามแนวทาง เนาะปู่หงวนครับผมเนาะ มาว่าวันนี้ปู่จะให้ตัวใด รอติดตามรับชมรับฟังกันครับ
สาม
จับคู่
สามก็ศูนย์ตัว
ยังบ่หลุดเด้อพี่น้องเด้อสามคู่หายมาสามตัวเดียว
อืม
มาที่นี่
อ่าแนวทางไหม
แนวทาง เด็กคนที่มากงวดนี้
ค่ะปู
ครับผม โอ้พอพออนุญาตเป็นยังไงปู่
เออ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 
อ่า
เด็กคนที่มากงวดนี้
โอ้ยานเพิ่น
แปดกับห้า
แปดกับห้า
แมน
เอา งวดที่ผ่านมาปู่เน้นให้สาม
ค่ะ
เนาะออกหกสามพี่น้อง
ออกหกสาม
ว่าเด้
งวดนี้
ค่ะปู
ผู้สูบยาเด้
ครับผม
เจ้าค่ะปู
แปดกับห้า
แปดกับห้า
อ่าฟังชัดๆพี่น้อง
ถ้าผู้ใดสิวิ่งนี่บ่ค่ะปู
แปดวิ่งเลย
โอ้ใครอยากวิ่งคือวิ่งแปดวิ่งห้า
แปดเดี๋ยวไปวิ่งตัวอื่น
โอ้
ตัวอื่นบ่ถึงนี่
หมดสิทธิ์เลยสิปู
ตัวทิศเลยอันนี้จากแปดกับห้า
โอ้
อืม
วิ่งแปดวิ่งห้าได้พี่น้องเด้อสำหรับ
เออ
งวดนี้
เออ เดือน อ้าวเดือนแปดล็อกหา
เด่น
ตัวเด่น โอ
เด่นแปดร้องห้า
นี่ตัวเด่น
เออ แค่อะไร
อ่า
นี่ตัวร่อง
แค่อะไร
อืม
เดี๋ยว เขียนลงไปเลย
ค่ะปู
เออ
ครูว่าเลย
ครับ
จับคู่
หกเกต
โอ้ หกเจ็ด
เออเดี๋ยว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 เขียนเขียนเขียนไปเลยหกเกต
หืม
เอาหกเจ็ด
หกเจ็ด
เออหกเกตเดี๋ยวเออเขียนไป
แถวแรกหกเจ็ดบ่ปู
เออหกเกต เออ ห้าเกต คือคนสิรุดหารุดจากแปดที่เป็นห้าเกต
โอ้
ไปเลย เกต หกห้า
เจ็ดหกห้า
เออสามตัวไปเลย เออเรียกเรียกสเตต เออเรียกเรียกสเตต
ครับผม
ดีละวิธีดีละ
อืม
โอ้
ดีละ นี่เรียกสเตตดิ
ครับผม
เรียกฟัด
ฮะ
ฝัน
เรียกฟัดเขาเรียกสเตตฟัด
โอ้เรียกฟัด
เออ
สเต็กฟัด
โอ้ยฝัน
ฟัด เออนี่ละ
เจ็ดหกห้าห้าหกเจ็ด
แต่แต่เออแต่ว่า แปดเออแปดเออแบบนี้
อืมแปดแต่ปูเด่นแปดเลย
เจ็ด เจ็ดศูนย์ก็แปดศูนย์เท่านั้นละพอ
เจ็ดศูนย์กับแปดศูนย์
เท่านั้นเด้
โอ้
เออ
เจ็ด เจ็ดศูนย์กับแปดศูนย์
คือดักคือคือคือดักเอาแปด ห้าห้ามันห้ามันแปดมันเป็นเจ็ดก็ได้ เจ็ดมันเป็นแปดก็ได้สินะเราวิ่งแปดกับลงหา
อ๋อ
ผู้ไปตีไว้ท่านเนี่ย
โอ
เออ้
เอา
ของของสูตรบ่ครับปูนี่
ใส่
อันนี้ชุดนี่
บอดิบอเข้าสู่ดิ
เป็นฟันบ่คือสูตร
บอ อันนี้ก็บ่เป็นศูนย์ทั้งอันอยู่นี่
ค่ะ
ฮะ
บ่เป็นศูนย์ดินี่
โอ้แม่นสูตรเด้
ศูนย์ศูนย์บ่ศูนย์บ่คันได้เฮ็ด
เอา
โอ้
เอา
นั่นศูนย์นั่นฮะคูณบ่คันได้เฮ็ด
เอาเลขพี่หมองมาบ่ปู
โอ้
อืมใส่
นี่
นี่แหละปูชุดนี้
ใส่
นี่แล้วชุดนี้แล้ว
เลขเลข
เลขมัน
เลขมาเด้อ
ฮะ
อันอันนี้มันเลขผู้นี่
ค่ะ อืม
นี่นี่แปดกับห้านี่
ค่ะ
ครับ
อันนี้ที่มาของเลข ผู้มาจับมาจับใส่
ครับ
จับจับใส่เกียรติ เพราะว่าเลขที่มานี่เด้อ
ค่ะ
เป็นไงปู
เลขที่มานี่ มันมาเข้ากับกับเลขผู้มัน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 เนี่ย เขาจะเลขข้าเจ้านี่เลขเลขข้าเจ้าดินี่
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
เลขบึงของหลง
โอ้
เฮ้อ
มาไก่
บึงของหลงนี่นี่
บึงโขง
ข้าเจ้าว่าทอดทอดกฐินหันได้มาที่มาสิบรูป
เจ้าค่ะ
โอ้
นี่เลขบึงของหลงบ่ได้นี่
บึงโขงหลง
อืม
นี่อันนี้อันนี้เขาเขากูจับเขากูจับจับใส่เขาของของเขาเจ้านี่
ครับ
เจ้าค่ะ
นี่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 
หกเจ็ดกับห้าเจ็ด
เออนี่จับใส่ของเจ้า นี่อันอันนี้อันนี้ เลขเขาเจ้าอีหลีเนี่ย มันจะเป็นหกเกต
โอ
โอ้หก้เจ็ดตัวเดียวว่ะปู
หกเกตตัวเดียวก็ก็ก็แปดศูนย์มันว่าเขาก็แปดฟูพอดี
ปูเลยเอาหามา อืม
นี่ เขาเจ้าเทศ
ค่ะ
อาจารย์กา
ครับ
เทศยอดกฐินเนี่ยก็ว่าอย่าเอาเอาตัวเอาตัวงวดที่อันที่เรียกเรื่องว่า
เออ
เกตหกนี่
เพิ่นเทศอ่ะ
เออเพิ่นบอกว่าเกตเอาเกตเอาเกตหก
เจ็ดหก
นี่ก็เรียกเพิ่นสองตัวนี่
โอ
อันเรียก้ผู้ว่าใส่ซื้อนี่นี่นี่เอาหาว่าใส่นี่ซื้อนี่
อืม
โอ้หาซักลงมาหัน
เออสักลองมาหันสักลองมาใส่ตัวนี้มาเลย
ครับผม
เกต หกห้า
ครับผม
ห้าหกเกตจังสิก็ได้นะเท่านี้แล้วเท่านี้เท่านี้อันนี้บึงอัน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 นี้อันนี้บึงของหลงนี่เออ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 บึงของหลงก็ปูใส่กันนี่
โอ้ อ่า
นี่ของปูแปดของคนศูนย์นี่ นี่นี่ก็นี่ก็เรียกเพิ่นกัน ปูเอาเกตของปูปูเอาเกตตัวนี้
ครับ
ก็เออ นี่ ปูมาจับของคนหกเกต
ครับ
ของคนนี่ของปูเป็นหาเกตปูหามาใส่เกตนี่
โอ้
นี่ปูจับมากสิเด้
อื
ครับผมครับผม
ม
จับจับจับขันเพิ่นแน่ของปูแน่
อ่าอ่า
ถือพ่อหล่น
ค่ะ
กลับมาผสมกัน
เอาขันเพิ่นมาเกตนี่
ค่ะ
ขันมันเป็นหกเจ็ดมันเป็นถึงได้คนพอดี
ครับผม
ค่ะ
ขันมันบ่เป็นนั้นบ่เป็นหกเจ็ดมันจะเป็นห้าเจ็ดก็สิ
มาของปูพอดี
เออของกูพอดี
โอ
มันเลยเข้ากันแต่ดีแน่วิ่งนี่วิ่งนี่เอาตัวไหนเด่น
้ ครับผม อ่า
จังสิได้เงินเนาะปู่
แปด จังสินั้นเด่นแปดเอาข้อนั้นละ
อ่า
อ้าวเด่นแปด
เออนั่นละ
ที่มาที่ไปพี่น้อง
ที่ว่า วิ่งของหลวงกับนี่ที่นี่นาเกตหกนี่นะ
เออเจ็ด
เจ็ดหก
เจ็ดหกหก
เออ เออ
ค่ะ
เจ็ดนี่เนาะปูเนาะ
เออ นี่นี่อันนี้ผู้หาว่าไทยเติมสินี่เกต
แล้วก็ อืม
หกห้า
ครับ
ห้าหกเกตนั่นสิ
อืม
โอ
กูเลยเอาหาใส่เกตเท่า
้ โอ้ก็เลยแยกให้มาเป็นจั่งซี้ดิ
เรียกกู เออเออแยกแยกของของครูใส่ของเขาของเพิ่น
อ่าหา หาเจ็ดหกเจ็ดอยู่นี่
เออก็เลยผู้ว่าจับว่ามันมีเกตหันเพิ่นมีเกตมา
ครับ
คันเพิ่นเกตมานี่ มันจะเป็นหาเกตหก
ครับ
เออหกเกตเลยนี่นี่เอามันจะเป็นหาเกตปูก็ได้นี่นี่นี่ของปูโดยตรงนี่นี่
อืม ครับ
ค่ะ
อันนี้นี่ของคนโดยตรงนี่หกเกตนี่
ค่ะ
อื
นี่ละ
ม
อันนี้ก็อันนี้อันนี้อันของคนโดยตัวหนึ่งของปูตัวหนึ่ง
ครับผม
อืม
อ่านี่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 อันนี้ของปูตัวหนึ่งของคนสองตัว
อืม
โอ
ครับผม
้
ปูเลิกหาว่าใส่ตัวนี้เกตหกห้าห้าหกเกต
ครับผม
คือคู่นก็เลยมันแต่
เพิ่นมาเทศน์บุญกฐิน
เออมาหันน่ะ
โอ
โอ้เมื่อกี้นี่ไวๆพี่น้อง
้ พอเลยว่า
อันนี้บึงของหลงเด้อ
ครับผม
อืม
กับของปูซับกันใส่กัน
ครับผม
ค่ะ
เอ๊ะนี่เนี่ยวิ่งตัวนี้อันนี้
อ่า
อืม
โดยตรงของปู
ค่ะ
ครับ
เออมาละ
โอ้ มีแค่นี้เด็ดๆพี่น้อง
เอาพี่น้องเนาะพิจารณาเบิ่งเอาเด้อพี่
ที่ว่า
ค่ะ
น้องเด้อ
เอาเด้อ
โอ้ ที่ไปที่มาครับผมเนาะ
ที่ไปที่ว่าเดี๋ยวบอกบอกโดยตรงเลย
ค่ะ
โอ้
โอ้โดยโดยโดยที่เพิ่นบอก
ก็คือ เป็นงานบุญเพิ่นมาเอ่อเทศบุญ เพิ่นเลยโปรดภัยเนาะปู่เนาะปู่ได้จับใจความได้
ปวดท้ายญาติโยม จับจับได้แต่ว่าแต่ว่าไป
อืม
<laughs>
ตีเป็นเรื่องไปก็แล้วแต่
เออ
ค่ะ
แต่ปูตีเขาคนใส่เขาของตัวของตัวใส่เขาคนเสีย
ครับผม ปู่ก็ตีออกมาแปลมาเป็นสี่
แปลว่าเป็นอะไร
อ่าเอาพี่น้องเอ้ย
แต่ว่า ตัวเด่นแปดเด้อพี่น้องเด้อ
ขันเพิ่นมาตัวใดตัวนึงดิ
ค่ะ
ของปูไปตัวใดตัวนึงแปดกับสุขานี่
แตก
ถือโลดนี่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 
อืม
อื
นี่นี่ศูนย์ศูนย์
ถือโลด
ม
แปดนี่นี่แปดนี่มา
ครับ
ปูเลี้ยวหาอะไรเจ็ดหกมาหกเจ็ดเจ็ดหกหาเนี่ยนี่
อืม
อืม
นี่ของคนโดยตรง
ครับ
อันนี้อันนี้อันนี้ของปูอันอันนี้ก็ของปูโดยตรงคือกันนี่
ค่ะ
อืม
หาเกตนี่
ครับ
บ่นั่นปูดักเอาที่เอาตัวนี้เอาตัวหามาใส่หาหาหาเกต
อ่าอ่า
นี่หามันเป็นเกตหกห้าสินะ
อืม ครับผม
เออ
เจ็ดหกห้า
ถ้ามันเป็นห้าหกเกต
ห้าหกเจ็ด
หรือมันจะเป็นหกเกตแล้วมันจะเป็นห้ามันมีอยู่ตัวนี้ล่ะ
<laughs> เออ เออมันก็ซ้ำตัวเดียวแยกออกมา
โอ้ อ๋ออ๋อก็เลยวันตัวนี้ผู้แยกออกมาให้แล้ว
เออมันต้องเรื่องวัดอยู่นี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 ่
อืม
หกเจ็ดห้าเจ็ด
เออนี่ละ
อื
เจ็ดหกห้าห้าหกเจ็ดอยู่นี่
ม
เออเอออยู่นี่ละ
ปู
อืม
หาพี่น้อง
เฮ้วัดอยู่นี่นะ
เจ็ดศูนย์แปดศูนย์
อันนี้ก็จะเป็นสองตัวเด้อพี่น้องเด้อคันติด
เออ
อ่ะ
ศูนย์ก็คือเจ็ดศูนย์แปดศูนย์ตัวตัวนี้ก็คือนี่
เน้นเน้น
ผู้แยกออกมาให้จังซี่
บัวหลายหาง
อยากให้ใช่แล้ว
ครับผม
คือว่าสิคือว่าสิสิจำใจตัวนึงอยู่
โอ้
ฮะ
คือว่าสิจำตัวตัวนึงอยู่
โอ
ตามปุ๊
้
หาหกเจ็ดนี่แหละปู
เออ นี่ละ
โอ้อาพี่น้องเนาะ
เออ
ค่ะ
อ่า
นี่ละนี่ละ
เป็น แนวทางงวดนี้ได้อเพียงได้ฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนครับผมเนาะอ่าสำหรับแนวทางปู่หงวนเด้อพี่น้อง
ปู่หงวนพารวยนะพี่น้อง
อ่า
แนวทางวันที่ สิบหกพฤศจิกายน
อืม
เออ
สองพันห้าร้อยหกสิบหกวิ่งแปด
ครับผม
รองห้า
เออ
หกเจ็ดห้าเจ็ด สามตัวห้าหกเจ็ด
เจ็ดหกห้า
เจ็ดหกห้าซับมาซับไป
เออเออ เออ
อืม
วนอยู่ในนั้นแหละพี่น้อง
เออเดี๋ยวละ
ครับผม
แล้วก็เจ็ดศูนย์แปดศูนย์
อ่าแล้วสำหรับพี่น้องเนาะ
สอนเหรอเฮ้ยเท่านั้นเด้อว่าหลายตัวนี่เรียกว่าหลายตัวนี่
อ่าขอให้เฮงๆ ปังๆ นะคะ
เออว่าหลายตัวนี่
อ่าตามนั้นละพี่น้องเนาะ
สวัสดีค่ะ
ขอให้มีโชคมีหมานำกันครับผ
โอ้ยว่าไปถือสาธุถือแต่แม่ดอก
ม เออ
อืม
ถ้าฟ้ากันไหนกัน
ปูฝันบ่ปูปูฝันบ่
ฝันอยู่ขึ้นจับอะไรเดี๋ยว
ฮะ
โอ้ฟันบ่ได้
จับอะไรเจ้าหมามันมาเห่าอย่างนี้เลยเสด็จขึ้นหาไป
โอ้
อ้า
โอ้ยไป
ว
ไป
ตื่นตื่นก่อนบ่ครับปัว
ร้อยเสด็จเลยว่าหาเว้ยเสด็จ
อุ้ย
ฝันจำบ่ได้ซ้ำติปู
เออ กำลังจะเดินทาง กำลังจะเดินทางขวัญ
โอ้ โอ
โอ้กำลังจะเดิน้ทางฝัน
เออ ใช่ป่ะ
อ่า
เอา
ขอให้มีโชคมีหมานำกันครับผมเนาะสำหรับ
ค่
แล้ว
คลิปนี้สวัสดีคร
ะ
เอัอนั่น
บ